สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานมาให้ชมอีกแล้ว เป็นงานที่สวยงามมากค่ะ ใส่แล้วรับรองไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เป็นงานสามตะกอทอลายเหยียบเหาะนะคะ เป็นงานต่อเชิงบนแล้วก็อาเชิงล่างด้วยนะคะ มาดูรายละเอียด รายละเอียดของชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าย้อมคราม ต่อหัวตีนขิดแล้วก็เชิงล่างนั้นก็จะเป็นตีนขิดใหญ่นะคะ หัวซิ่นนั้นก็จะย้อมด้วยครามสีธรรมชาติ ใช้ไหมบ้านพุ่งยืนทอเหยียบเหาะนะคะ ต่อตีนขิดใหญ่เป็นการทอยกขิดแบบใช้ไม้ไผ่ในการงัดค่อนข้างจะยากตัวพื้นนั้นก็จะเป็นผ้าครามงัดดอกออกมาเป็นสีขาวครีมนะคะ ส่วนด้านบนหัวนั้นก็เป็นตัวต่อตีนขิดย้อมด้วยดอกอัญชันนะคะ แซวมือลายโซ่ด้วยไหมตีเกลียวนะคะ จุดเชื่อมระหว่างหัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นนะคะ วันนี้ก็มีหลายชิ้นนะคะ ชอบชิ้นไหนก็ไปชมในคลิปแต่สำหรับชิ้นที่ทรายโชว์นี้ก็อยู่กับทรายถ้าสนใจก็ทักมานะคะ จะนุ่งแบบง่ายๆให้ดูวันนี้นางแบบไม่ได้แต่งหน้านะคะ ขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เย็บเป็นถุงเรียบร้อยแล้วเนื้องานนิ่มพริ้ว สวมใส่สบายใส่แล้วก็สวยนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ไม่เหมือนใคร ใส่แล้วดูเก๋ไก๋ด้วยเป็นงานที่ใช้ความสามารถไม่ว่าการแซวมือและการย้อมครามด้วย และก็ทอแบบลายเหยียบเหาะนะคะ จะทำให้เนื้องานนิ่มพริ้วสวมใส่สบายสีธรรมชาติ ก็ไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพผิวเราด้วยนะคะสำหรับราคาก็ไม่แพงนะคะ แปดพันห้าร้อย บาท ปกติแล้วก็จะขาย แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นสีธรรมชาติ และก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืน ต่อด้วยลาย ตีนขิดข้างล่างเป็นงานที่ทอยากมากค่ะ เก๋ไก๋มากๆค่ะ มีหลายแบบหลายสไตล์ ในท้ายคลิปสนใจชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกชิ้นงานนั้นเป็นสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชอบชิ้นไหนก็สอบถามได้ราคานั้นก็พูดคุยกันได้นะคะ งานสวยจริงๆ ใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เป็นงานต่อหัวต่อเชิงดูเก๋